นายกล้วยหอม 29 มกราคม 2567 WIIK สะสมกำลัง WIIK สะสมกำลังณ PE 17 เท่า 19 เท่า หากคิดจะเก็งกำไร ยังเล่นได้อีกไกลกว่าจะ PE 40 เท่า ส่วนเชิงองค์กรก็ได้ สุมาลีอ่องจริต มาเป็นกรรมการ ซึ่งคงจะเป็นหัวเรี่ยว หัวแรง พากิจการวิกกลับมาเติบโตต่อเนื่อง XO กลับมาแล้ว XO กลับมาแล้ว สงครามราคาหุ้นปะทุอีกครั้ง ด้วยเนื้อหนัง มังสาของหุ้น XO เจ้าของเขาเป็นงานแบบครบเครื่องเรื่องเครื่องปรุงรส KBANK วางยุทธศาสตร์ 3+1 สร้างการเติบโต KBANK วางยุทธศาสตร์ 3+1 สร้างการเติบโต ตั้งเป้าดัน ROE แตะ 2 หลัก ภายในปี 69 คาแซตั้งเป้าสินทรัพย์กองทุนรวมโตประมาณ 30-40% ภายในปี 2569 และตั้งเป้าจำนวนผู้ใช้งาน KPLUS เติบโตประมาณ 20-30% ภายในปี 2569 พร้อมรักษาความเป็นผู้นำ โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่HOONINSIDE.com